จูน
เอาสั่ง Google เปิดเพลงให้พ่อหน่อย
โอเคกูเกิล
อืม แล้วไง เปิดเพลงอะไร
โอเคมูตาย
เอาไม่สั่งไม่กูก็ไม่ได้ยิน
โอเคกูเกิล
อืม
ไปเป็นมูตาย
ไม่ได้ยินดังๆ สั่งใหม่
โอเคกูเกิลโอเค
มาตรงนี้ตรงนี้ Google ไม่ได้ยิน ไปสั่งใกล้ๆ
โอเคกูเกิล
เอาไหมไปยืนใกล้ๆ เอาสั่ง
โอเคกูเกิล
Google ไม่ได้ยินมาใหม่ใหม่ตรงนี้
โอเคกูเกิล
เอาโอเค Google ดิ
โอเคกูเกิล
เปิดเพลง โมซาร์ท
โอเคมูตาย
เยี่ยม ยิ้มก่อน อืมเปิดเพลงโมซาร์ทให้พ่อฟังก็ได้เก่งไหม อันนี้พี่เจ๋งนะครับ พี่เจ๋งครับ เจ๋งครับหันมายิ้มก่อน เยี่ยมยอด <laughs> สวัสดีครับ เหลือสองวันสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวพ่อเจกักตัวแค่สองวันสุดท้ายแล้วครับ วันอังคารก็ไปทำงานด้วยแล้วครับ อืม อยู่กันสามคนจะจะเป็นเผือกแล้วครับ <laughs> อ่ะจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บ บ๊ายบายเอาบ๊ายบายเลยจุ๊บด้วย จุ๊บ โอเค
นะครับ
ครับลูกว่าไง จะพูดอะไรไหม